เป็นเสียปั๊มแล้วเฮ็ด เนาะ
แนวแซ่บ
แนวแซ่บจ้ะ
ปลาแดก
ขาดบ่ได้คือปลาแดก
โอ้ยคนอ่ะโคโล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 อยู่พี่น้องเอ้ย
หอมบ่
โคตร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 เพิ่นว่า ฮะ โอ้ใส่ผักลงไปแล้วครับพี่น้องบาดนี้ อืม
ได้หลายปานใดแล้วล่ะวัยรุ่น
อืม ได้คือกันกับบ่ได้ หมูต้นใหญ่ก็ได้เนี่ยสวัสดีครับพี่รุ่นอีสานบ้านน้อยครับ เสีย ตัดไม้ไปเฮ็ดกันค่ายรีสอร์ท ตัดไม้ไว้ผู้โพดห้ามปี เพราะว่าเอามาสุมสั้นไว้นี่แล้ว ว่าถ้าเฮ็ดกันค่ายรีสอร์ทนี่สิเฮ็ดเป็นปีนี้สิบ่เฮ็ดหลายหลังดอกพี่น้องก็สิเฮ็ดไว้จัก สองสาม หลัง เพื่อได้ถ้าที่ลูกหลานมากรุงเทพกรุงไทยก็พอได้นอนหรือว่าพี่น้องแขกไปไทมา อยากนอนชมบรรยากาศเย็นๆก็ สิได้นอน แต่ว่าก็มีเต็นท์สำรองอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ถ้าเบิ่งก่อนรูปแบบมันสิออกมาแบบใดจึงติดตามกันเบิ่ง ว่า สิเป็นลักษณะแบบใดปีนี้เนาะ
เขียนแตะไปมันออกติ
แม่นที่เกียนปลายมันออก
เดี๋ยวให้เพิ่นรุ่นตัดใหม่กันเด้อพี่น้อง
มีตัวปอกๆนี่พี่น้อง เฮ็ดคนละอย่างเฮ็ดคนละอัน
เหลาตามันออก
เพียว่าหาเทียนลุกขึ้นไปตำอัน ตามมาอยู่ข้าวหัวแตกโอ้ยบ่ไหวเด้
จ้าสวัสดีจ้า วัยรุ่นเป็นผู้เอาเดือยเจียนไหมตู่เป็นผู้อั่นเหลาตามันออกมันสิมีตาแหลมๆมองแมงๆเอาออก
ต้องมองติงแม่งเราออกเพียว่ามันสิได้ หาเที่ยวหัวไปตำไปหยังไปส้นมันสนุกยัน มันสิย่อยเลียดย่อยสะๆอยู่เดี๋ยวจะได้เบิ่งติดตามเด้อเบิ่งติดตามเบิ่งผลงานว่า
เป็นจั่งใด
สิออกมาสิเป็นรูปแบบใดวิศวะอันแอดมินแอดมินทรายส่งมาให้พ่อลองเบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วพ่อพุ่นนะ เอาลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดเป็นคือรูปแบบที่ลูกส่งมาให้เบิ่งบ่ ปีนี้ก็สิยังมีคงเดิมอยู่สไตล์เก่าแบบเก่า
หลังหนึ่ง
หลังนึงครับ จึงติดตามกันจึงมานอนเล่นชมวิวนำกันเด้อพี่น้อง ทีมงานไปหาเอาสิไปเอาไม้ไผ่พี่น้อง น้ำเย็นไม่ต้องไปหรอกบักลามาพอว่าไปเดี๋ยวมา
มานะ
ไปลงไป
มาลงมาอ้วน
บ่อยากลง
มา
อ้วนอ้วนลงมามา
มามาละ
ไป
มาบักลามา
มาเด้อหนู
ไป
มาลงมา
มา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 เอาไปรวดให้ไปรวดแม่ออมสิน
เอาแหนไปน้ำแน่กันเอา
ให้ไปซะ บ่ไปแตะอีวนละอีวนพออุ้มไว้เลยนี่
ไปไป
อืม
หาหนีแล้ววัยรุ่น
ไป เออไทยนี่ละไปไปกาแฟบ่ไปกาแฟบ่ไปครับสวัสดีครับ
จ้า ปุ๋ยตามมาน้องหน่อยจ้า
ดีจ้าดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ครับไป อืมไปไปเดี๋ยวตะอีวนไปกาแฟบ่ไปดอกกาแฟ
นี่มาละนี่
อืมอยู่นี่ละลี่
ไปไป
อยู่ตรงกาแฟนี่ละ
พี่น้องมาปุ๋ยกำลังอัน มาทีมงานไปเอาอัน ไม้ไผ่มาตาอันโคกจ้า เมรุ่นกับเมตู่ข้าเห็ดโค้งอยู่ นะ จอด จอดนี่ละนี่ละนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดไฟก่อนเด้อน้ำเย็นเอาเอาไม่ลงก่อนสิ
เอาแก่น่ะคุณ แก่
ไม่ก่อนลงก่อน
เปิดได้บ่ล่ะเดี๋ยวก่อน
บ่เปิดกระโดดรถ ไม่
อืมบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ลงก่อนจังลง
เอาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆเอา
เอา เอามาจากลำล่ะ
สิบลำ
สิบสิบ
โอ้
แถม
บอกเขาแปดเอา
สร้าง
แถมมันหนึ่ง
อ่ะ
ลุงรุ่นสั่งเอาเก่าเลยเอามาสิบ
อืม
ก้าวขาลงเตะบ่โคตรขอโทษนะโคตร
เอา
<laughs> เอาคนมันอยากลงรถเอาเอาลงไป
อยากไปดื้อข้างหลังเนี่ย
เอาลงไป ดื้อคักติคน
การว่าได้ไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวบักห้นา
มันติดกัน
อีหยังวะ
เออเออ
ก้าวขาลงเตะขอโทษเด้อโคตร
ไปตัวบ่ไปป่อนนักเลงในป่า คน
มวนคือหยังเนี่ย ไปหอดป่ามวนคือหยังนี่
พอแล้วพอแล้ว
วัยรุ่น มาเอาทางนี้ลงซอยกันก่อน
คนข้องสางนะคนข้องสางให้บาทนั่นนี่ส่งนี่ละที่เขาส่งมาให้เพิ่น
นั่นละ มา เจ้าจีดโค้งทางนั้นติเอากันไป
จองเฮียนหนึ่งนะ จองคนละหลัง
วิศวกรมาทางใดออกแบบให้เนาะ
เฮ็ดโมเดิร์นจะให้จักหลังเลยเด้อ
วิศวกรอันไส้
เดี๋ยว
วิศวกรกฐินหน่อย
เออแต่เป็นหน่อย
อืมอืมอืม
แต่ว่า
ไอ้คนบ่ลง
แล้วพี่น้องหมดแล้วบัดนี้
โอ้น้ำเย็น
เอาไม้ไผ่ลงแล้วพี่น้อง อันนี้ ทีมงานก็สิ ไปหาเห็ดแนวอยู่แนวกิน นี่แหละโครงสร้าง มันสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องมันอยู่บ่
เป็นทั้งสิล่ะเขาว่างมันกัน
อยู่เอาเขาเพิ่งกันแม่มากิน
อยู่พ่อสารนะ
นอนได้สองคนอยู่
<laughs> สองคนอยู่ดอกเนาะ
สองคน
อ่า
สามคนอยู่ดอก
สองสามมันแย่ย่าว่า
ลูกเขานำ
<laughs> ได้สองอยู่ดอกตี้พี่น้อง
จังนี่
พี่น้อง
รับนี่ นี่ไปใช้
สิเอาหยังแอมกันจังถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องก็สิเอา
เปี้ยงหมูไปเกี่ยวเมานั่นล่ะ
หมูไปเกี่ยวมามื้อนั้นล่ะเจ้าสิไผ่คือไผ่หญ้าซะก่อน
ไม่
สูตรไม่สูตรนี่สูงดีเนาะไปยังรุ่นเนาะจะว่าบ่
อืม
อืมแต่ว่ามันจะ
เย็ดเลย
นอนได้สองคนอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยสองคนสามคนดีสบาย
อืม
เฮ็ดสูตรได้ก่อนยา
สูตรเสี่ยป้อม เห็นเสี่ยป้อมเลาใส่เครื่องครบเรียบร้อยแล้ว เลาจั่งไปคั่วซั้น ย่าก็สิเฮ็ดลองเฮ็ดคือเสี่ยป้อม
เป็นตอนเป็นตอนอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ ตอนไก่สินี่
เอานี่ละ
แจงไก่
สุดยอดวันนี้เฮาขัวใส่อัน อันอี นี่ผักแก่นขมแม่มันสินไปได้มาจ้าทางพุ่นละน้องกุโคกพุ่นละ
อ่ะพี่น้อง
อันนี้ผักกระเดา
ใส่เครื่อง ตะไคร้ พริก หัวหอมจ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย
หยอดน้ำจักหน้อยแม่นว่าหยา
หยอดน้ำใส่ครก เห็นเสี่ยป้อมเลาเฮ็ดเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอ อันนี้ผงนัวจ้ะนี่ เกลือ
ลงไป แนวแซ่บ
แนวแซ่บจ้ะ
ปลาแดก
ขาดบ่ได้คือปลาแดก
บ่ได้แม่น้ำล้างครกพี่น้องนี่
<laughs> น้ำล้างครกพร้อม <laughs> น้ำล้างครกขาดบ่ได้ แซ่บหม้องแซ่บอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง ล้างครก
แม่นบ่ <laughs> แม่นก็แม่นโลดหยาเฮา
อ่ะ กูเฮ็ดให้กิน
ฮะ แม่นก็แม่นโลดเฮา
ไปบัดนี้เราไปคั่ว
อืมข้างนี้ก็ฝานบ่ฮุ่งจ้าจับบ่ฮุ่งจอกๆอยู่นี่ มีปูดองพร้อมเด้อปูดองแม่มันกินจ้ะ ได้มาคือกัน ป้าปาก <laughs> อ่ะเอาลงเดือนเตาแล้วพี่น้อง
เอาลงแล้วจ้ะ แต่ว่าแม่น้องไผบ่ทันคน ให้น้ำเดือดก่อน
โอ้ ไปทางพี่จ้าพร้อมรับประทานแล้ว ทางพี่เฮา
สุกแล้วเด้หมู่หนึ่ง ยาวนี่
นี่แหละอาหารเฮาเนาะยาเนาะ
แม่น
<laughs> กินหนูว่าได้
สิค่อยอั่น นั่นไปเรื่อยๆค่อยไฟอ่อนๆจังอัน นี่คันแม่นปิ้งร้อนๆกินเลยคักปานหยังดอกแม่มันสิ
จังบ่ใหม่ เว้ยกินแต่แม่เฮา
<laughs> ถามหมู่ก่อน
บกแล้วพี่น้องน้ำบกแล้ว
คั่วให้น้ำบก น้ำบกแล้วบัดนี้ก็สิเติมน้ำอีกล่ะพี่น้อง
มันจะตอนใหญ่เป็นตาแซ่บมันจวดจวดจวดเลย
เนาะ พู้นน่ะ
จวดเลยดูพี่น้อง
ปานหนังหมู
เนี่ย นางหดตุยูตุเยอยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
บ่ บ่แม่นโตละโลพู้นติ
โอ้ยพุ่นแล้ว
แม่มันสิ ประมาณโลหนึ่งน่ะโตน
พุ่นแล้ว ไปเติมน้ำติยาบัดนี้ อ่าฮะ
เติมน้ำก่อนพี่น้อง
เอาเป็นจั่งใดปุ้ย มันไปทางเขาเลยติเฮา
ไปดอก
ติ
เอาให้ ให้หม้อเดือดอีกก่อนบัดนี้
<laughs> บ่ไปดอก อย่าตู่เว้ยพุ่นนะ บ่บ่ทันได้ออกดอกปู
อ่ะพี่น้องว่าทายกับว่าได้ขอบังคับครับอืม โอ้ยคนอ่ะโคโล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 อยู่พี่น้องเอ้ย
หอมบ่ หอมบ่
คั่วหนูใส่ผักแก่นขมครับพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มครับไฟกระพริบชุดใหญ่พริบแล้วพริบอีกพริบจนไฟขาดครับพี่น้องบ้านเนี่ย มา
ใส่ ใส่หอมกัน
โอ้
ผักแก่นขมใส่ที่หลัง
เอาใส่ละปรุงเล่นบ่
ใส่แล้วปรุงเลยพะนะ
โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย มานะ โอ้ เสียปั๊มบ่ทันมาฮอด
อ้าวเดี๋ยว
แม่นเรามาเราตีกลับเรือฟ้าไปแข่งกีฬาพอนะ
อ๋อ
ก็เลยถามว่าเรียนท่านบอลอยู่ที่สันดอก โคตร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 เพิ่นว่า ฮะ โอ้ใส่ผักลงไปแล้วครับพี่น้องบาดนี้ อืม อ่ะผู้เสี่ยงว่าใส่น้ำหน่อยพอนะคือหลุมมาอีกก็ได้อยู่องค์ขาว นั่นน่ะกระสายยางอ่ะได้โวเสียบลึกมาอืมใส่ในกระทะอีก
เอาปู
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ก็หลายแล้ว
โอ้หนูกาแฟได้มากครับ
มันแม่น้องไผซิมไป
ตัวใหญ่ครับ อ่ะแผนกซิมครับพี่น้อง ขาดยังโอ้อ่ะ
แซ่บจ้ะ
กินสุดท้าย
ล้างมือเด้อ
เบิ้ง อ่ะจัดไปครับพี่น้อง อย่าเพึ่งปรุงเด้อเดี๋ยวกูสาดมาปูเกินพอนะแล้วว่า อ่ะ อ่ะผักแก่นขมครับพี่น้องใส่ลงไป เต็มกระทะหม้อกอกเลยพี่น้องเอ้ยหนูนั่นว่าท่านเห็นตอนอยู่ อืม พ่นขึ้นมา
กินบึบแล้วก็
โอ้ยหยุบบุบเลยว่ะพี่น้องแม่พี่น้ำหน่อยคือผู้เสี่ยงไว้ลีติบันนี่
ปรุงได้
ไดโวมาให้ไปรุ่น
บ่น้อยบ่น้อยนั่น
จุ่มโอ่งขาว
มีน้ำอยู่
อ้อมขวดสดน้ำเพิ่นว่าแตะเกามันเขาทา
เออเนาะ
แม่พี่น้องเอ้ย
อืมได้ปรุงได้แล้ว
โอ้ เอาครับบัดนี้ ปรุงรสมาแม่น้องไป
จ้ะ
มาเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอนครับ เจ้าผู้แย่งกับน้ำลายไหลเลยนี่ นี่ ไอ้พี่น้องบาดนี่ยาน้ำก้นกระทาบลงมาสิแซ่บ หันมาทางนี้ครับพี่น้องอสมอฟัดขางโคกป้องแรงป้องแรงเลยนี่
ตำบักหุ่งจ้ะตำบักหุ่ง
ตำบักฮุง ปูดองครับ
ใส่ปูดองพร้อม
อืมไว้ให้กาแฟ
โอ้ได้หมดเลยเจ๊
อืม
เอาใส่หลายแสบหลายปูดอง
จะอยากเนาะอยากอยากกินปูดอง
นี่ เอาดองดองมาใส่เจ๊
หือ
นี่ออกเปรี้ยวค่ะพี่
ใส่อยู่ติบ่ปู
โอ้ยใส่หมดหลวดยำโป๊ะโป๊ะสิแสบไม่กินไม่หิ
กินอยู่ติดอง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กัน
เอา
จัดให้จัด
นั่นละ ตัดไป
เหลือตัวเดียวใส่หมดจ้ะ
เอาท่านนั้นก็มีตัวไรไก่ด้วยพี่น้อง
บื้นไก่ด้วยที
ปืนไก่
เดี๋ยวนี่ต้มไก่
ล้างบาดไป
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กครับ
มันเผ็ดติ
เอาหามาให้นี่ก็ซี่มีครับพี่น้องนี่เด้อกองเขา
แซ่บแล้วแซ่บอีกไหม
โอ้พี่น้องเลย
ซิมมาได้ก็ได้
นี่ยายมันใหม่เด้อกาแฟ
อืม ก็บอกพี่พร้อมว่า
ห้ามให้มันใหม่เด้อปลาเนี่ย
โอ้ลูกโดดไหมวัยรุ่น แต่ยำแตกปุ๊อีแถววะ
หอมเนาะ ก็แซ่บ
อืมผู้ใดบ่กินเสียใจเด้องานนี่
เสียใจนำเด้อไปบ่
อืม
ก็เสียใจอยู่
กิน
อ่ะ
ล่ะมันเฮ็ดจั่งใดเอา
คน บุญบ่เสียใจดอกในตู้ว่าอืม ไก่อยู่ในตู้เสียงไว้สองตัวพะนั้นว่าอืม
เสียใจอยู่เด้
ประตูเราบ่เคยกินจักเที่ยเราบ่กินมาแต่น้อย
เสียใจมันกินบ่ได้
โอ้ยเท่าใหญ่แม่นบ่
พุ่น แม่น
ฮะ ลุ้นกันครับถ้าพี่สุดท้ายสิลงใส่
มันกินก็บ่กินบาดใหญ่นี่ล่ะ
อ่า ลัวลงนี่ครับพี่น้อง
หน่อยกินอยู่นะ
กินบ่ได้
ปลาให้นี่
ผักกระเดาผู้ใดคือจำได้อยู่นี่ อืม
ปากกระเดาเก่าทง
อ่ะเป็นไดคือ
เอาทางมึงทางนี้สิลวลงบัดนี้ แซ่บร้อนบ่
แซ่บ
โอ้บ่แซ่บจังไดผู้ใดตำติ
อืม
หดแล้วพี่น้อง
เอา
เนาะ
จัว
ห้องสิผู้ดับ
โอ้หอมปูดองพี่น้องเอ้ย
ฟังเสียงสวดโคกบ่
มันบ่
อืม
ไปจะเสียจังได๋ล่ะเนาะมันดังซั่น
เอาเกี่ยวหยังกันวะคือว่าไอ้ที่เสียงโคตรโคกับตำบักหุ่ง
แซ่บ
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 เอาเอาไปเฮา
อ่าเบิ่งโลด
มามาพี่น้องมากินของกัน ให้ทีมงานหมู่มียามียิง ถึงบ่ปุ๋ยหรือว่าเฮ็ดแนวอยู่ในกินสู้กิน
เอามา
วัยรุ่นก็ไปขึ้นโค้งกัน
เดี๋ยวคำค่าย
ขั้นค่ายอยู่
อาบน้ำไปล่ะ
พอท่าน ฮึ จวนนี่กันต่อสำหรับแรกคือจ่อหอม
ก่อน
ปิ้งปลาอยู่นี่เด้อพี่น้อง
ห่วยๆ อืมจะสวาเด้อติ
เดี๋ยวกินเขาไม่เนี่ย
เอาไว้นี่แม่ปุ้ย
เป็นไงเงี้ยเชียง
อืมจะแน่ บอกคำเดียวว่าแซ่บ
ผลงานกาแฟเด้อ
สุดยอดเลยนี่กาแฟ
ก็บ่บ่แล้ว ในรอบปีเลยล่ะ มีตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย
เอาไปอยู่ตรงนี้
มาคุยได้ถึงบ่
บ่ยากหรอก
อืม
เนี่ยเขา
แล้วก็เขียนตอนนี้ดอก
อืม
อืม แล้วเป็นได้กระถึง
อืมมาเทียบมันกันน่ะ
บ่เสียนั่นว่าติ
นั่นเห็นบ่
ไก่เป็นได้กระถึงหมดแล้ว
อืม ก็แซ่บปีแบบนึงเนาะโอ้แต่ว่าหนูตัวนี้มันอีหลีเนาะ ยอมรับอยู่
จานปลามาตาทำทาง
บ่ทำง่าย
เดียวจ้ะ
บ่เสียนั่น
ไก่มันได้กระถึงเลยนะ
ไอ้เหี้ยไปต่อ
อืม
โชกล้วย เอายา
ไป ว่า
เจ้าตุ่มมา
สูดไปมันจะถึงอ่ะ
ยาบ่ถึงตำบักหุ่ง
ถึง สูดไปสูดมาไม่กินดอกมันเนี่ยเพิ่น
แม่นแล้วเจ้า
ยาบ่ถึง
ใหญ่รู้ปันไม่ใช่มวงใหญ่เหี้ยนเลย
ตูดูได้กินสองเนี่ย
ตะกี้ไปเลี้ยง งัวเนาะอ้อปุ๋ย เป็นตะความกัน เรียนบักฮอดเนี่ย
จะค่อยให้ยายกิดใส่หมดสักพักจนขม
อืม อืมนี่กระสมละ
ว่า
นั่งลงเขากล้วย
ว่ามันแนวใส่นั่นไปเลยตัวที
นั่น
กินสดๆก็แซ่บ
เพราะว่ามื้ออื่นที่ห้อมปกกัน
อื่นเหรอ
อืม
เอากล้วยไปก่อน
ไม่รุ่นถึงปลาปะ
เออมามักไปได้ดอก
โอ้คือกันกับจังอ่ะ
ว่าสิตัดกำลังเล่านะ
ตำหูแซ่บเพราะตำหู ว่าจะใส่ซ้อนจักหน่อยเอา แม่นบ่ละปุ๋ย ยังบ่ซ้อนทางพุ่น
นี่เด้นี่เด้
เด้อ
เอาลวดบ่ค่อยสดดอก
ของบ่ปุ๋ยเอา
อืม แต่ซ่อน
เอาไปแล้ว
เอาปุ๋ยบ่มักสดดอกมักปุ๋ย
มักจำตัวเพิ่น เราไปเดี๋ยวมื้อนี้จำอีกทีเล็กน้อยนี่
เบิบ
เลยดิสดเลยบ่ได้สดอีกเที่ยเที่ย
นั่น
ของข้างเดียวเลย
ผักหลายแซ่บ
โอ้คุยอยู่ตัวเตี้ย
เออบ่ต้องถอย
หืม
มาสิแบ่งให้
หืม
เอาตัวลูกปลาเค็งจันนั่นบ่ได้กินเอาพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ดีดอกมันนี่ มาในบ้านปุ๋ยจานนั่นเออ
มันบ่มัก
เอาไปบุญเลย
มามันจังทั่วถึงกัน
อืม
เป็นไปเอาหนีใจน้ำ
เดี๋ยว
เอาครับ
เนี่ยอยู่เดี๋ยวก็มีบ่เห็น
เอาใจแน่บ้าปุ๋ย
ผมไปข้ามท่านได้กิน ไม่ได้เงี้ยเที่ยง
นิดหน่อย
คุณอยากคุณอยาก
อืม
ผักก็กรอบดีอยู่ปุ๋ย
โอ้ ลูกโดดนี่คือเกียร์ปั๊มเนาะ
วางแผนว่าสิเฮ็ดจังได๋พอดี ท่านไข่นี่ก็ได้
มู่เจ้ามักอันผักกระเดาบ่
หืม
อืม
แล้วทุกบุญตะกรรมดอกเนาะ
เนี่ย ของเฮาเป็นดอกเลยบ่
บ่ได้ตัว
ของเขาโลนใบ อันนี้ผู้ใดมาจากสีผู้แม่นกิน
เลยมาก สื่อเลยมาก
ทุ่งหมอก
หืม
ยัง
อยาก
เออ สูตรดูเลยมันสิบ่มีผู้ถึงคนดอก เนาะ ต้องแบ่งให้มันทั่วถึงกัน
อ่ะ
มันบอกว่า ไปกินกันทุกคน กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ได้กันทุกคนได้กันทุกคนเจ้
เปรี้ยว
เอาไปกินเดือ
พอถึงก็ซื้อเอา เป็นเบิ่งคนก็จังอยู่ไกลสิดอกสิกิน สินั่งแต่ ในป่าเขาละ
วันปกป้องยังมัน แมงบงเด้อ
อืม
แต่จะแม่นเดียว
แมงบ่งเรียนผ้าผ้าเขารู้ได้เด้อ ผ้าผ้าเขาปะนะผ้าผ้าเขา อืม
บ่มีดอกต้นกระแบงนะ
อืมอย่าแต่ว่าบ่มีหญ้ามันบงกัดย่าง
มีตัวตัวหน่อยเด้อละมุน
บ่น้อย
ต้มนิ้วมือนี่แม่
เว้ยพี่สาม
เจ้า
หนึ่งก็มี
เอาว่างโยม
ปีนั่นอยู่กกกุง
หน้าหน่อย
กกซาดกกสะแบง
อืม
กันว่าเจ้าดีก็จะหย่ำเลยเด้อบ้า ให้จะได้อยู่
ตัวใหญ่ใหญ่
ไม่เด้อพี่น้องเอ้ย กินของน้ำกัน
ตะกี้อันมันอันตกลงมาใส่อันห่วงเขาแม่หญ้าว่าแม่นอัน ว่ามันงางา
ปลาลูก ปลาลูกเด็กหน่อยตัวเงี้ยนติ
อืม มันอยู่ท้องห่วงเขา
อืม
ว่ามันงานนั่นงากุ้งแห้งมันหล่นนะ
มันเป็นกับกับมันบ่
แม่น มาได้แต่มันแมงบ่งเต็มอยู่ว่ามันนั่นงากุ้งหล่น
ต้นบารมีนี่เพิ่นว่าแมงบ่งหลาย
แมงบ่งหลาย ต้นน้อยๆ แล้วมันเป็นผลผล
ตายเขาบ่อยากดอกเมตู่ขอให้เป็นโฮมก่อน
ถือว่าแมงบ่งมันน้อยปานใดกัน
เป็นโฮมเป็นเงาหมดีเลยเด้อ
มีผู้บอกว่ามีแมงบ่ง
โอ้หนูตัวนี้ปันหมู
เอ้า กาแฟปล่อยเจ้าของก็เป็น
อืมลูกสาวมายัง
อืมปล่อยเจ้าของ
เอาไปลูกมา
หานั้น
มันบ่ใครกินได้กันเรียนสิมันมันไม่กินกาแฟมันต้องปิ้ง
มักปิ้งว่ะ
อืม
หามียักษ์ตัวแล้วก็แฟ่สิปิ้งอีก
มักแห้งๆแม่นบ่ บ่
มันให้ก็หมูมันดี
อยู่หลอดขากล่อง
อืม
หมูตัวนั้น
บ่ได้บ่ได้เข้ากองน้ำกับเขา
มองมองประจำแล้ว
อืม
เขาอยู่ราคาก็เลย
มีเฟียขากล่องก็เอา
อืม
หลอดไปหลอดมาอยู่
แม่น้องไผ่ที่ฝีมือมันนี่ โอ้
นี่น้องไผ่
แน่นอน
แซ่บบ่
แซ่บ
ตำหุ่งแมงไว้
ว่าสิบ่ย่องเล่าอยู่ติ
โอ้ย
เอาหมดรถไปรุ่น
จะเทือนเลย
โอ้
แม่น
เอาลูกโดดตีนั่น
เอาเลย
<laughs>
อย่าไปเลียนแบบเสียปั๊มเด้อ
หยอกผู้เฒ่าใส่บักพริกกันนะพี่น้อง
เลียนแบบเสียปั๊ม
แบบปั้น ให้มันกินบักทั่วเนี่ย
ถือเปียกหวานบ่มันบ่เผ็ดเด้อเพราะรุ่นมันหวานหวานพุ่นเนาะ
อืม
บ้าสนุก
ผักอยู่แล้วกันหวานบักพริก
ก็สิว่าพอได้กินอยู่นั่นล่ะสิว่าบักพริก
อืม มักว่าคือกันเด้อบ่าวปุ้ย คันผู้เคยกินเผ็ดแล้วบ่กินบ่บ่กินเผ็ดบ่แล้วเด้
มันแซ่บพอดีเดียว แม่น มันเป็นเผ็ดแต่ก็ไม่แซ่บลองเบิ่งกันนะ
เบิ่ง
มีแต่แนวแซ่บๆให้พี่น้องมาเด้อ
คนตัวใดวะติ
หวานหวานหวาน
มันกินเป็นหน่วยนี่สิหวานอยู่หยา
ผู้ใดมักคั่วหนูก็กินคั่วหนู
อนุญาตขอคำเดียวน้องเลย
กินไปเจียงใหม่ก็แซ่บ
เอาลูกเอาเอามันติดตามกล้องลูก จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสุบอนนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบางน้อยครับขอบคุณที่กำลังแรงใจ จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้นี่นี่แหละครับ
อืม
บอกพี่บอกถึงครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผ
อ่าไม่แห้งเด้อพี่น้อง
ม ว่าสิลงก็มาบอกกันแบบวัยรุ่นเนาะ